พิมพิมประภาโพสท่านั่งชิลที่บันไดทำหลุดโฟกัส ต้องบอกเลยว่าใครหลายๆคนคงจะรู้จักเธอเป็นอย่างดีสำหรับพิมพิมประภา เป็นที่รู้จักจากบทบาทนางร้ายที่ร้ายแบบมีเสน่ห์และได้รับฉายาว่านางร้ายหน้าสวย ด้วยความสวยคม รูปร่างดี และฝีมือการแสดงที่โดดเด่นทำให้เธอเป็นนักแสดงที่ได้รับความนิยมจากแฟนละครเป็นอย่างมาก และด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ล่าสุดทำเอาฮือฮามาก เมื่อสาวพิมได้ออกมาโพสต์ภาพ ในชุดเกาะอกยีนสีดำกับกระโปรงสั้น นั่งอยู่ตรงบันได ซึ่งต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของสาวพิมทำเอาละสายตาไม่ได้เลยทีเดียว ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมกันอย่างไม่ขาดปาก So beautiful and cute สวยมาก ชุดนี้เลิศค่ะ ปัง น้องพิมสวยดีค่ะ Beautiful สวยครับ สวยมากค่ะ สวยสะกดทุกสายตา ทำเอาหลุดโฟกัส